คือผมอยากจะให้คุณช่วยพูดหน่อยว่าแบบวิธีจีบสาวว่าต้องชวนคุยอะไรยังไง
เขาจะจีบพี่ครีมอ่ะไม่รู้เขาจะทำคอนเทนต์แบบว่าเขาจะไปจีบพี่ครีมใช่ไหมแล้วก็ให้ผมเป็นสะพานเชื่อมโยงอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันเหมาะสมไหมจุดประสงค์คือไม่ได้มาถ่ายคลิปนะครับคือมาจีบพี่ครีมครับผมจุดประสงค์คือตรงนี้ครับอยากให้รู้ก่อนไม่ให้มันดูรวยๆแค่คุยก็มีเงินโปรยมาจากด้านหลัง
เดี๋ยวก่อน ขอถามงี้ก่อน โอเค ตอนนี้เราก็ถึงที่บ้าน SPD No 1 แล้วนะครับ ผมจะชวน creamlike ออกไปทานข้าวกันครับ ได้ข่าวเขาอยู่ข้างในนะ ก็คือวันนี้อยากจะให้ซิมเนี่ยเป็นสะพานให้ผมจีบ creamlike นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ซิมยังไม่ถึงบ้าน เดี๋ยวถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมลองเข้าไปชวน creamlike นะครับ ออกไปทานข้าวกันดีกว่า
5 minutes later.
อย่าถ่ายไอ้
เฮ้ยถุงยางถุงยาง
ไหน
ถุงยางหล่น
ไอ้เหี้ยไม่ได้ ไม่รู้เรื่อง ไอ้เหี้ยติดต้นไม้อีก
วันนี้นะครับรถคันนี้เลยที่ผมจะเอาออกเดทนะครับ คันนี้เลยมั่นใจครับ Mercedes-Benz นะครับ CLA 53 AMG
ออกมาให้หมด
ดู
เข้าไป ไร้บ้านโฮมเลส เข้าไป ปิดเสร็จแล้ว
คือผมอยากจะให้คุณช่วยพูดหน่อยว่าแบบวิธีจีบสาวว่าต้องชวนคุยอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จำเป็นไหมน่าจะทำเก่งอยู่แล้วนะจะเซียน
เอ้ย
ดูหน้าดิดูหน้า
อันนั้นก็ไม่รู้
ถ้าสะพานเชื่อมได้รถนี้ก็จะเป็นของผม
เอาเลย
เชี่ยเธอล้อสวยมากเลย
ใช่ปะ
BBS ว่ะ
ใช่ล้อ BBS จากโรงงานครับ
เดี๋ยวไปล้างรถก่อน
โอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวเข้าไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ซิมพาขึ้นไปห้องนอนแล้วก่อนนะครับ
ห้องนอนเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเราใช้ชีวิต1/3บนเตียงแล้วก็กับคนที่เรารัก
ก็ที่เรารักใช่
ใช่ห้องมันน่ากลัวแพทริก
เห็นบอกว่าเหมือนมีใครมาจับหำตอนกลางคืน
ใช่ใช่ใช่ มีหลายมือเลยใช่
โอ้โหดูห้อง
นี่ใช้คนเดียวครับก็ สกปรกหน่อยๆนี่
ได้ผมนอนเตียงไหนผมนอนข้างบนคุณแล้วกัน
เดี๋ยวผมนวดให้นวดหลังนวดอะไรให้หมดเลยเดี๋ยวแตะปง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 
โอเคโอเคก็คือเราจะนอนห้องนี้กันเดี๋ยวลงไปหาครีมดีกว่าผมโอเคปะ
โอ้ยหน้าตาพี่หล่อสุดในวงการแล้ว
ไม่ต้องเรียกพี่ได้ปะขอร้อง เห็นครีมไหมครับ
อะไรนะครับ
เห็นครีมไหมครับ
เขาจะจีบพี่ครีมอ่ะไม่รู้เขาจะทำคอนเทนต์แบบว่าเขาจะไปจีบพี่ครีมใช่ไหมแล้วก็ให้ผมเป็นสะพานเชื่อมโยงอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันเหมาะสมไหมอะ
เดี๋ยวก่อน ขอถามงี้ก่อน
เอ้าถ่ายช่องไหนกันเนี่ย
พี่ เนี่ยกล้องก็หลายตัวอย่างเงี้ยแล้วผมทำยังไงเดี๋ยวพี่ผมต้องมาช่วย
ตอนนี้แบบพี่เริ่มปวดหัวแล้วคนมาสตูแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้
ถามงี้ก่อนครีมนี้ไม่ใช่เด็กคุณใช่ไหม
เฮ้ยผม
ไม่ใช่ครับเด็กในสังกัด
ไม่ใช่ใช่ไหม แล้วถ้าผมจีบได้ไหมให้เขาได้เจอคนดีๆ
คุณโสดเปล่า
โสดโสด
เขาก็โสด
อุ๊ย
เรื่องรักรักใครๆก็แล้วแต่คุณเลยไม่ใช่เรื่องของผม
ไม่คัดกรองหน่อยเหรอว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต้อง
ฮะ
เขารู้อยู่แล้วคนดี
มีแบบ
อ๋อคนดีคนดี
อ๋อ เอาเขาคนเดียวผมคนดีไหมครับ
เริ่มจะดี
เริ่มจะดี
เริ่มจะดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว มาแล้วสวัสดีครับ
อ้าวถ่ายเลยเหรอ
คลิปนี้ผมจะไม่ยุ่งแล้วนะก็เราจะปล่อยแล้วนะ
มือสั่น
พี่ช่วยผมหน่อยผมต้องทำตัวยังไง
ไม่ต้องทำอย่างนี้ดีกว่า
ขออนุญาตพา
ครับ
creamlike ไปดินเนอร์ได้ไหมครับ
ก็แล้วแต่เขาครับผม
แล้วแต่เขาไปได้ไหม
อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวผมไม่มีสิทธิ์
ชื่อครีมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อเหมือนกันเลย
ชื่ออะไรคะ
Patrick
เหมือนตรงไหนวะ
ไอสัตว์มึงเอากูมาทำอะไรสะพานแบบไหนดิเนี่ย
อ่ะงั้นผมลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ก็วันนี้เดี๋ยวขอพาไปทานข้าวเย็นนะครับ
สักพักกูจะไม่มีบทพูดเว้ยเชื่อกูดิจุดประสงค์คือไม่ได้มาถ่ายคลิปนะครับคือมาจีบพี่ครีมครับผมจุดประสงค์คือตรงนี้ครับอยากให้รู้ก่อนจะได้วางใจถูก
ได้ค่ะ
อยากกินอะไรครับวันนี้
อยากกิน กะเพราหมูกรอบพี่แบบเป็นคนชอบกินอะไรแบบไวๆง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเราไปกับแพทริกอย่างนี้แฟนไม่ว่า
ไม่มี
อ้าว
อ๋อ
คือวันนี้ผมกะจะพาครีมนะครับออกไปทานข้าวกัน
ไม่ให้มันดูรวยๆแค่คุยก็มีเงินโปรยมาจากด้านหลัง
โอเคอย่างนี้เราไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราขึ้นรถกันดีกว่า คำซิมไม่ โอเค
ฮะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
รัดเข็มขัดด้วยนะครับ
โอเค
กลัวผมขับรถคุณไปนะครับ
ไม่กลัวครับผมกลัวรถจะระเบิดมากกว่าครับเพราะว่าไม่ได้เข้าสวิตมา 5,000 โลแล้วครับ
คือครีมอะอยากกินข้าวตามสั่งอย่างเงี้ยแต่ครีมอะไม่รู้ว่าแถวนี้ร้านไหนอร่อยถ้าเราขับผ่านร้านไหนเราก็จอดกินดีไหมได้ไหมคะ
วันนี้ ได้เลยตอนนี้ถามใคร
ได้ไหม ถามทุกคน
ไม่ต้องข้างหลังครับก็ต้องแล้วแต่
ไม่ต้องถามผมเป็นแค่ตากล้องครับวันนี้
ครั้งที่แล้วที่ผมสืบมาจากพวกเพื่อนๆคุณนะครับไม่บอกว่าใครคือเพื่อนๆคุณบอกว่าคุณจะชอบคนที่แก่กว่าหมายความว่ายังไงครับ
แก่กว่าในที่นี้ไม่ได้แบบไม่ได้แค่อายุอะไรอย่างเงี้ยดูโตมีวุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แสดงว่าเคยเจอผู้ชายเด็กๆมาก่อน
ใช่ใช่
ผมพอเข้าใจนะแบบเนี้ยเขาต้องการผู้ชายที่แบบนอกใจก็ไม่โมโห เอาไปรถไปชนก็ไม่โมโห
ใจแล้ว
ใส่ธรรมะอย่างเนี้ยเป็นผู้ใหญ่หน่อยใช่ก่อนนอนก็แบบว่าท่องสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนด้วยกันอย่างเงี้ย2 ชั่วโมงนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องการแบบนั้นเนี่ยความเป็นผู้ใหญ่นะแต่แพทริกทำได้อยู่แล้ว
ทำได้โอ้สบายมากแล้วทุกวันนี้ไม่มีคนคุย
ไม่ค่อยได้คุยกับใครมากกว่าค่ะเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่ารู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน
อ๋อ
แล้วเรารับได้กับอะไรหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับเลือกเยอะไม่ได้แบบมีคนเข้ามาให้เราเลือกนะแต่หมายถึงว่าการตัดสินใจคุยกับใครสักคนหนึ่งเราแบบดูเยอะอย่างเช่นแบบว่าถ้าสมมติมีคนทักคีมาแต่คีมแบบว่าไม่รู้จักเขามาก่อนไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยเออถึงดูแบบโปรไฟล์ดีคิมก็แบบไม่คุยไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อืม อ๋อไม่คุย
เพราะว่าแล้วทำไมกูทักไปไม่เคยตอบ
เฮ้ยนี่คุณเคยทักไปเหรอ
พี่คิมผมไม่ทักไปป่ะ
ไม่
เอายังไม่มีใช่ไหมโอเค
ไม่มีไม่มี
ผิดคน
อ๋อเออใช่ใช่สเปคครีมเป็นยังไงครับ
ชอบผู้ชายตีค่ะ
เอ้ยเราตีป่ะ
อุ้ยเหี้ยตีเลยกูก็ตีว่ะ
เออ <laughs> อันนี้ไหม
ข้อหนึ่งคือตีแล้วข้อสองอ่ะ
อ่ะข้อสองข้อสอง
ชอบคนแบบยิ้มเก่ง
เอาแล้วข้อสามข้อสามมีอีกป่ะ
ชอบคนสูงสูงกว่า
เอาโอเคผ่าน
เออ
ครีมสูงเท่าไหร่นะ
165
ทำไมซิมทำไมซิมไม่ต้องลุ้น
ผมสูง165กว่าครับ
รักว่ะ
ทัวร์โชคดีทัวร์โชคดีขอบคุณพ่อแม่
แล้วมีอีกไหมชอบฝรั่งไหมหรือว่าชอบคนไทยหรือว่าอะไรอย่างงี้
ไม่ชอบฝรั่งค่ะไม่รู้ว่าคิมรู้สึกว่าสเปคภายนอกอะไรเงี้ยเราชอบประมาณนี้แต่ว่าเอาจริงๆถ้ามันเจอคนที่มัน spark มันก็อาจจะแบบไม่เหมือนสเปคเราถูกไหม
อ่าสเปคอาจจะเปลี่ยนไปได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็น
คุณเป็นไหม อ่า
เหมือนกัน
คุณสเปคยังไงอะ
ชอบขาวๆชอบแบบเล่นเกมด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ยเขาสายไอทีเลยนี่เฮ้ยเขารู้เรื่องคอมนะเขารู้ว่าเมาส์กับคีย์บอร์ดเอาไว้ทำอะไรนะก็เป็นผู้หญิงที่แบบคอมพี่พังใช่ไหมฝากเขาซ่อมคอมได้อย่างเนี้ย
ใช่ก็ผมถึงชอบไง เยอะมากเลย เฮ้ยแต่ผมชอบคนติดดินมากเลยนะชอบผู้หญิงที่แบบง่ายๆจะกินอะไรก็ได้ชอบกินแบบคะน้าหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
เรามาทำอะไรตรงนี้
ก็ไม่ได้ห่อเอาพอดีพอดี
เรามาทำอะไรตรงนี้
ผมออกมาคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตยูป่ะครับ ผมพอจะสู้ยูได้ไหมครับ
โอ้ยแพทริกสู้ได้อยู่แล้วเฮ้ยแต่ยูมันก็หล่อนะมันหล่อคนละแบบอะแต่ถ้าถามว่าใครตีกว่าก็แพทริกตีกว่านะ
เออใช่ใช่คนชอบคนตีนะฮะเปลี่ยนใจยังทันนะ
อะไร
ยังไม่แต่งเลย <laughs> ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับคือตอนนี้เราจะให้ครีมเขาเลือกเลยว่าจะกินร้านไหน
เมื่อกี้ตอนแพทริกขับรถมาก็เห็นว่ามันมีร้านอยู่ตรงนู้นมันมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะมีอะไรอย่างเงี้ยเผื่อคุณอยากกินอย่างอื่น
ผมกินอะไรก็ได้ครับผมง่ายๆเหมือนกัน
แล้วพวกเราก็
เขาไม่มีสิทธิ์เลือกครับคนข้างหลัง เขาเป็นสะพานเฉยๆครับที่ครับ
ไปไปกัน
ไปกัน
เออได้นี่ไงมีหมูกรอบก็ได้อันนี้ก็ได้ เมียวเมียว
หมาไม่ใช่แมว
ถึงแล้วนะคะตอนนี้
สั่งเต็มที่เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
ว้าว
สั่งกลับบ้านก็ได้นะครับที่บ้านมีกี่คนครับ
รวยเกิน
ไม่เอาฝากแฟนนะไม่เอานะ
ไม่มี
เช็คอีกรอบหนึ่ง คุณไปนั่งตัวนู้นขอร้อง
ถ้าสมมติมาร้านบะหมี่กินอะไรคะขอทายได้ไหมบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงเหรอ
ถูกต้องแล้วจะสั่งตอนนั้นแหละ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
โอ้
ผมเขียนภาษาไทยไม่เป็นปกติมายบอกว่าชอบคนผอมคนอ้วนหรือว่าต้องหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ย
เฉยๆอ่ะ
อย่างเงี้ยเอาหมูกรอบด้วยพูดเล่น คุณมานั่งกับผมก็ได้ผมมานั่งด้วยกัน
ไม่เป็นไรผมไม่อยากให้ไพรวัซีของผู้ว่าจ้างเสียหาย ไอ้นั่นนี่จริงเหรอ
นั่งได้นั่งได้มานั่งนี่มานั่งนี่
ทำไมมีสองขวดเลยอ่ะ
สองคนแต่ไม่สองใจ
เดี๋ยวก่อนไหนทำให้ดูหน่อยอะ อันนี้ของคุณหรือเปล่ามีเกี๊ยวโหน่ากินจัง
เดี๋ยวต่อไปนะครับอยากจะไปไหนครับ
ไปเดินตลาดไหมคะตรงอเวนิว
ได้หมดเลยวันนี้เป็นวันของครีม
ได้ไหม
อ๋ออเวนิวก็ดีนะตรงนั้นอ่ะเดินจับมือได้ไหมครับ
อ๋อ
เดินจับมือได้ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนไม่ได
ก่อย้ นิ้วก้อยก็ได้ครับ
ก็นิ้วก้อยก็ได้ครับนิ้วก้อยก่อนก้อย
เกี่ยว
ชอบรถคันนี้ป่ะครับ
ก็ดีนะคะ
ผมก็มีคันหนึ่งที่บ้านนะใหม่กว่านี้ด้วยครับ
ก็มึงเอารถกูมาแล้วแบบแพทริกไม่ขิงเหรอ
แล้วคันไหนชอบขับไปรับสาวค่ะ
ยาริสครับ
เออแต่ยาริสเป็นกระปุกอะดีเราจะจับมือผู้หญิงเขายังไง
ก็ให้เขาจับเกียร์ใช่ป่ะแล้วเราก็
อ๋อเราสับเกียร์ด้วยกันอย่างเดียวเชียร์โรแมนติกสัตว์
จับเกียร์ด้วยกัน เออ ไม่ชอบผู้ชายแบบไหนครับ
ไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้ค่ะ
อ๋อชอบผู้ชายขับรถอะไร
อะไรก็ได้
นี่แสดงว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในการเลือกผู้ชายนะครับแพทริกกับยาดากับเอิงบอกแล้วว่าผ่าน
เอาจริงว่าเขาบอกผ่านกับทุกคนเลยนะ
ไม่จริงไม่จริงมีแค่แพทริกผ่านคนเดียวจริงๆ
จริงเหรอ
ใช่ใช่เขาบอกว่าดูแลแบบ take care ดีอะไรอย่างเงี้ย อาถามได้ไหมว่าเคยมีแฟนมาแล้วกี่คน
สองค่ะ
สองเองเหรอ
แพทริกนี่กี่คนครับ
เดี๋ยวก่อนผมยังถามไม่จบเลยแล้วคุยกี่คน
ประมาณ3-4 คน
กูอยู่ตอนนี้
ไม่
<laughs> เอาตอนนี้ไม่มี
หมายถึงเที่ยงทางชีวิตอะไรอย่างเงี้ยใช่ก่อนที่จะแบบเลือกคบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สี่คนต้องตอบยังไงวะก็ต้อง Good morning สี่คนพร้อมกัน
ไม่ใช่ไม่
Good morning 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 Good night Good night Good night Good night
เอาอีกที
กินข้าวยัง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 
แชร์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 
อยู่ไหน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 
ไม่ได้คุยสี่คนพร้อมกันหมายถึง
หรือว่าสร้างเป็นกลุ่มเลยใช่ไหม
ที่คุยคนนึงแล้วแบบไม่โอเคก็เลิกคุยแล้วก็ไปคุยอีกคนนึงอะไรเงี้ยถ้าโอเคก็คบอะไรเงี้ยค่ะเออไม่ได้คุยพร้อมกันสี่คนอย่างนั้นนะ
อืม
พี่คีเนี่ยสมมุติเลยพี่แพทริกจีบนี้
เออ
มีโอกาสไหม
ผมมีโอกาสไหมถามหน่อยครับผมจะสู้ท่านยูได้ไหมครับ
คุณก็ทำคอนเทนต์แหละ
อารมณ์คอนเทนต์อะไรขอเป็นเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาคอนเทนต์ไม่
มีโอกาสไหม
พี่คิม
ผมมีโอกาสไหมครับผมมีโอกาสไหมเอาจริงๆขอแบบพูดไปเป็นเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ผมจะได้เผื่อใจไว้เจ็บอะไรอย่างเงี้ย
อาคิมอะคิดว่าคนเรามันจะคบกันใช่ไหมมันไม่ใช่แบบว่าดูครั้งแรกแล้วเราก็โอเคเลยอะไรเงี้ยมันต้อง
ใช้เวลา
ใช้เวลาในการศึกษากันก่อน
อ่ะแล้วตอนนี้แบบประมาณโอเคไหม ผ่านไหมผ่านไหมคือเพื่อนๆคุณบอกผ่านหมดแล้วนะขนาดท่านเอสยังบอกผ่านเลย
stage แรก
ใช่หรือเปล่า
ใช่เมื่อกี้ท่านเอสบอก
ขอโทรถามท่านเอสก่อนได้ไหม
เออโทรถามท่านเอสเลย
แต่โทรเลยนะ
โทรเลยโทรเลยบอกว่าแพทริกผ่านไหม
เออ
ถ้าทาเลสบอกว่าผ่านคือผ่านเลยใช่ไหมก็คือคนคุยที่หนึ่งแล้วแล้วก็สร้างกลุ่มแล้วก็พักจะได้ไม่ต้องประหยัดเวลาใช่ไหมก็มียูกับแพทริกเลย
ผ่าน
<laughs> ในกลุ่มเลย
อ่ะท่านเอสสวัสดีค่ะอ่ะ
ท่านเอสท่านเอสช่วยบอกครีมหน่อยว่าผมผ่าน
<laughs> บังคับสุดๆผมบ้า
ว่าแพทริกค่ะให้โทรมาถามว่าแพทริกกับผ่านไหมเพราะว่าแพทริกบอกว่าเอิงก็บอกแพทริกผ่านแล้วยาดาก็บอกผ่านแล้วเออก็เลยอยากรู้ว่าท่านเอสให้ผ่านไหมคะ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เอาเลยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวไม่ให้นี่คือใครคือตอนนั้นบอกว่าผ่านไม่ใช่เหรอ
เออ
ผมต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เด็กในสังกัด
เออ
โอ้
เกาหลีบ้าผ่านไหมครับ
เอา
เพราะอะไรครับเพราะว่าผมบ้ากามเหรอครับ
คุณต้องหาบ้านอยู่ก่อนนะครับ
ไม่อันนั้นมันอ๋อก็พูดถูกครับเออลืมผมต้องมีบ้านก่อนดีกว่าเออ
อ๋อ เรื่องอย่างนี้มันห้ามใจคนกันไม่ได้เหรอครับถ้าคนมันตกหลุมรักกันแล้วมันห้ามไม่ได้เหรอครับ
กลับมาคุยที่สตูดีกว่าครับ
เออ
โอ้โอ้ กลัวว่ะ
เฮ้ย
กลัวว่ะ
เขาเรียกเข้าไป
ได้ค่ะขอบคุณค่ะท่านเอส
จะ
มันไม่เกี่ยวครับจริงๆแล้วอะจริงๆแล้ว
เมื่อกี้คุณบอกให้โทร
มันอยู่ที่คนสองคนนะครับถึงแม้จะมีใครมาห้ามก็หยุดเราไม่อยู่หรอกจริงๆแล้วอะใช่ป่ะซิม
พ่อแม่ยังห้ามไม่ได้เลย
พ่อแม่ดูดิพ่อแม่ยังห้ามไม่ได้เลย
พี่ต้องมีสินสอดให้สตู SPD เขากำลังสร้างสตูใหม่ด้านหน้าใช่ไหมพี่ก็ต้องสนับสนุนตรงนั้นให้เขา
เขาปกครองอยู่
ต้องบริจาคเหมือนเราจะเข้าโรงเรียนต้องบริจาคให้โรงเรียน
ใช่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  ก็ทำป้ายด้วยว่าบริจาค
ทำ
by คุณแพทริกอะไรอย่างนี้กี่ล้านก็เขียนไปตรงนั้น
อยากกินน้ำแบบน้ำปั่น
ได้ครับได้เดี๋ยวหาน้ำปั่น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาที่จอดก่อน
นี่ไง
อ๋อโอเค
ตอนจอดต้องถอยมือเดียวมือเดียว
ใช่ไหมข้างๆข้าง
อะไรนะ
ตอนจอดต้องถอยมือเดียวแล้วอีกมือนึงก็จับตรงนี้
คันนี้มันมีแบบจอดเองได้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
คุณไม่เคยรู้เหรอว่ารถคุณสามารถจอดเองได้
ไอ้เหี้ยมันมีด้วยเหรอวะ
นี่
ทำไมกูไม่รู้เลยวะ เชี่ยอะไรวะ
อ๋อมันให้เอาหน้าเข้าไปหนึ่งต้องเปลี่ยนกัน
แต่มันจะไม่ชนใช่ไหมผมไม่ได้เข้าสวิต5,000
ชนไม่ชน
กิโลมันไม่ชนใช่ไหม อันนี้ไปแล้วเหรอไม่ถึงไม่ได้จับพวงอะไรเหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันได้ดิโอ้ยผมอะไรหมุนเองไอ้เหี้ย
ไม่ได้จับไม่ได้จับ
โอ้
อุ้ยพี่ไม่ถึง
หุย
ว่าจอดได้ง่ายกว่าเนาะ มันรู้สึกแปลกเดียวไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย
อ่า
โอ้ยมันจอดเหมือนคุณแม่จอดเลยอะ ระวังมาก
คือจริงๆถ้ามันถอยเข้ามันจะง่ายกว่า
อืม
จริงเหรอ
ใช่แต่นี่มันเอาหน้าเข้ามันกลัว splitter อยู่อะ
เย่ถึงแล้ว
คัดที่ดูผ่อน ถ่ายไกลๆนะถ่ายไกลๆถ่ายไกลๆนะถ่ายไกลๆไปเลยไปเลยไปเลย
ไปแล้วเหรอ
ไปเลยเหรอผมไปห้องน้ำเฉยๆเดี๋ยวกลับ
บ๊ายบาย กุญแจรถ
ไล่กลับเลยวะ กุญแจอยู่กับผมนะอย่าลืม
กินอะไรอ่ะ
กินอะไรดีอ่ะ
อุ๊ยถามพร้อมกันเลยใจตรงกันหรือเปล่า
อยาก กินแบบ อยากกินน้ำปั่นอะไรอย่างเงี้ย
น้ำปั่นนะครับ
ใช่
เอา
เอายาคูปีโป้ค่ะ
เอายาคูปีโป้เหมือนกันแล้วกันครับ
ทำไมกินเหมือนกันเลย
ชอบเหมือนกันเลยอะ
จริงเหรอ
แต่จริงๆเขาสั่งก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อหนูวันค่ะ
วันเหรอครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรให้ฟังผมฟังครับ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้คิว
เก็บไปนะเก็บไปนะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอมากขอมากสู้ๆนะน้อง
ซื้อไปฝากท่านเอสด้วยนะ
เอา เอ้าแต่ถ้าฝากท่านเนสคนเดียวได้เหรอ
ไม่ถ้าทุกคนเนี่ยบอกว่าเอาทุกคนเลย
ทีมงานทุกคนเลยเหรอ
ใช่ใช่
หนูเอาเฟรนช์ฟรายแต่ว่าหนูไม่เอาผงได้ไหมคะแต่ว่า
ใส่เกลือหรือว่ายังไง
ใส่เกลือแล้วก็เอาชีสแยก
ได้ค่ะเป็นแยกใส่
เอาแบบเมื่อกี้นี้นะครับเอา10ครับ
โอ้
เอาไก่กรอบอีก10ครับแล้วก็
10 โอ้โห
นักเก็ต10ครับ
โอ้โห
จริงจริงครับจริงจริง
เป็นเฟรนช์ฟราย 11นะคะ
จริง รอประมาณครึ่งชั่วโมงนะเขาบอกเข้าไปช่วยเขาทำหน่อยซิม
ผมเหรอ
อย่าเลยครับ เขาขอถ่ายรูป
อ๋อไม่ผมเหรอ
ดีแล้วจังหวะนี้นะครับระหว่างที่คนกำลังขอถ่ายรูปเราหนีดีกว่าเอ้ยไม่ได้เนี่ยกุญแจอยู่กับเขา
346 minutes later.
คุณมือว่างไหมคะ
อ๋อมีอีก
นักเก็ตครับ
ไม่หมด
ไฟด้วย
แล้วนี่เหมาร้านเลยเนี่ย
เหมาร้านดิโอเคเดี๋ยวเรากลับไปเจอที่สตูก่อนนะครับ โอ้กำลังจะไปเดินไปแจกพอดีเลยคุณ
กินข้าวเย็นแล้วเนี่ยอะไรทำเอาหน้า
ไม่ครับอันนี้
คะแนนป่ะครับ
ไม่ผมอยากซื้อให้ทีมงานที่นี่ครับ
เอาเหรอ
มาทุกครั้งก็ต้องมีของติดไม้ติดมือมาใช่ไหม
ไม่
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับอาซอด้วยนะครับ อาซอ SPD เป็นไงครับท่านเอสถูกใจไหมครับ
อร่อยครับคุณเป็นผู้ชายที่ดี
ได้ยินว่าอัดไว้เลยนะ
gentleman มากๆ
gentleman มากไม่ใช่ถามครีมไม่ใช่ถามครีม
จริงเปล่าก็คือ
รีวิวคะแนน
เอ้า
เฮ้ยผู้หญิงตอบไม่รู้แปลว่า
เขาคิด
แปลว่าเขาไม่รู้จริง
คุณห้ามอะไรเขาไม่ได้แล้วล่ะ
เอางี้อ่ะผมจะบอกคุณว่าคุณมีคู่แข่งเพราะในสตูผมมันมีเสือเยอะและคุณเนี่ยเป็นหนึ่งในคู่แข่งของเสือในสตู
ลากผมเข้ากลุ่มนะกลุ่มพวกคู่แข่งอ่ะ
พี่กิมจะตั้งกลุ่มเลยเหรอ
ในกลุ่มออดิชั่นแล้วคู่แข่งผมเป็นใครเดี๋ยวบอกหน่อยได้ป่ะคู่แข่งผม
ผมไม่อาจรู้ได้ว่าจริง ๆ แล้วอะยังไงต้องคุณต้องถามเขา
ผมถามหมดแล้ว
เขาว่า
เขาบอกว่าผมมีสิทธิ์
เฮ้ย ทำคะแนนใหญ่ Patrick the one you know มาหาผมบ่อยมากแต่ว่าเนี่ยรอบแรกที่ของเยอะฮะ
จริงเราก็เจอกันบ่อยนะแพทริก
มันต้องมีอะไร
ไม่เคยได้กินอะไรจากแพทริก
ใช่
เคยกิน
โอมากาเสะ
ตอนนั้นเขาตั้งใจมีคุณ creamlike ไปด้วยเขาก็เสียใจตลอดทางคุยแต่เรื่องคุณ creamlike ทั้งทาง
ครีมครับ <laughs> คือจริงๆแล้วอ่ะดีแล้วที่วันนั้นครีมไม่ได้ไป
เพราะว่าจะมีวันนี้
<laughs> เอาสรุปกันเลยดีกว่าท่านเอสครับาผมจะจีบเด็กในสังกัดคุณเนี่ยคุณเปิดทางให้ผมไหม
ถ้ ผมไม่ยุ่งหมดแล้วไงคุณต้องถามให้เขาตอบว่ายังไงต้องให้ออกจากปากเขาเลยเอากล้องไปฟังทางโน้นนะเราแบบว่าเราไม่ยุ่ง ให้เขาตอบเอง
ถามนะครับถ้าผมขอไปออกเดทอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมีซิมอยู่อ่ะ
อยากถามว่าคุณกูมาทำไม ระหว่างที่ถ่ายอยู่ผมก็ไปคุยกับนักร้องอะไรไม่รู้ ยังไม่จบเลยได้ไม่ได้
รออยู่
สรุปบอกกับกล้องหน่อยว่าผ่านไหมสรุปวันนี้
มันก็ยังตอบไม่ได้ไง
โอ้ยเอาตอบตอนนี้ผมรีบ
ขอคิดก่อนได้ไหม
เข้าใจแหละมันก็ตอนนี้มีคู่แข่งแหละเข้าใจก็ไม่เป็นไรให้เวลาคิดก่อนก็ได้
กิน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 
โอ้ อ่ะยื่นมา วันนี้คุ้มแล้วครับกลับบ้านได้แล้ว
ธรรมชาติของโลกนี้
กินให้หมดนะคำเดียวเลยนะ
คุณอะไรเนี่ย
เอาเร็วเอาเร็ว จักรยานแปลว่าอะไร
ที่รักที่รัก
จักรยาน ปิดได้แล้วมั้ง ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวพาคู่แข่งมาออกด้วยแน่นอน โอเคขอบคุณมากนะครับไปแล้วสวัสดีครับ
นี่เปิดตัว
อ๋อนี่คู่แข่งผม
เฮ้ยเอาใช่เหรอเฮ้ยกันนี่หว่า
อีกคนนึง
ใครเอาโอเค
ใจผมหายเลยอะแบบงานนี้ไปสู้ได้ไงเนี่ยไหนคู่แข่งผม แจ็คสันเลยเหรอ
แต่เขาเขินอ่ะ
เขาเขินเขาไม่ยอมออกมา
เราไปหาเขาเลยดีกว่า ไหนคู่แข่งผมคนไหนครับ
ใช่
อะไรครับ
นี่คือแจ็คสัน
อะไร
ตอนนี้ยังอยู่ไทยเหรอครับ
ครับผม
อ๋อยังไม่กลับเหรอครับพูดไทยชัดแล้วนะครับเนี่ย
เพิ่งไม่ชัดเมื่อกี้ เฮ้ยคนนี้ด้วยนี่
เอาคนนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยผมยอมอ่ะผมยอม คนนี้ว่ะ
ทำไมยอมง่ายจังอะ
เขาบอกว่าก่อนที่คุณแพทริกจะมาเลี้ยงทีมงานใช่ไหม
นี่
เขาซื้อมาก่อน
ร้านเดียวกันด้วยนี่คุณแอบไปติดตามผมปะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวแม่งยาวมากแล้วโอเคขอบคุณมากนะครับไปแล้วสวัสดีครับ